ภัยรายวัน สุคนธ์ ชัยอารีย์ เส้นทางนักสู้ต้องรอฟ้าเปิด หลายอาชีพที่เคยรุ่งเรืองไปกับความสำเร็จในธุรกิจรายย่อยรายใหญ่ มาวันนี้ อนาคตที่เรามองเห็นข้างหน้า เหมือนยืนอยู่กลางแดดท่ามกลางสายลมฝน หอบเอามลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า รุมกระหน่ำซ้ำซ้อนเซไปเซมา แบบตั้งตัวไม่ติด ที่พอมีแรงสู้ มีสมองคิดและมองไปข้างหน้า เห็นได้ว่าฟ้ามืดสวรรค์มัว พายุร้ายต้องสลายตัว เปิดทางสว่างให้มนุษย์นักสู้ ชีวิตเดินต่อไปได้ด้วยกัน ด้วยความเชื่อมั่นทางชีวิตข้างหน้า คงได้เห็นแสงสว่างส่องให้เราไปยังจุดหมายปลายทางอย่างเชื่อมั่น จะต้องเดินไปให้ถึงเป้าหมาย ตามแสงทองส่องมองเห็นได้ แผ่นดินนี้คือแผ่นดินทองของคนไทยทุกคน ต่างแยกแยะออกมาต่อสู้ชีวิตที่ต้องเลือกเดินคนละทางกับพวกโกงชาติ พร้อมตัดเส้นทางทำชั่วของพวกคิดร้าย ต่อชาติบ้านเมืองให้สูญสิ้นไป ไม่ไปหลงทางผิดคิดไม่ดีกับแผ่นดินเกิดอีก เราต้องอยู่ร่วมกับคนมีบุญ พระคุ้มครอง แผ่นดินทองรองรับทุกอาชีพของทุกคนที่คิดดีทำดี ประเทศไทยไม่ถึงกับสิ้นไร้ไม้ตอกสำหรับทุกคนที่ไม่คิดคดทรยศต่อชาติ บ้านเราเมืองเราที่ตกต่ำลง กระทั่งคนทำมาหากินไม่มีจะกิน เพราะคนชั่วมันมีอำนาจ นักการเมือง ข้าราชการ ร่วมโกงบ้านกินเมืองกับนักธุรกิจมันสมคบคิดโกงกินไม่เลือกที่ต่ำที่สูง ตัวการสำคัญที่ทำให้พวกเราต้องแร้นแค้นทั่วถึงไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก รัฐบาลนายทุนชั่ว ข้าราชการประจำระดับสูง ชั่ว ร่วมปล้นชาติแทบทุกช่องทาง พวกมันร่ำรวยทั่วหน้า ส่วนคนก้มหน้าทำมาหากินจนจมดิน ฟ้ามืดมัว มองไม่เห็นแสงสว่างที่จะคอยส่องทางให้คนดีอยู่ได้ ชาติก็ย่อยยับอย่างที่พวกเราต้องดิ้นรนต่อสู้ อยู่อย่างจนทั้งแผ่นดิน เมื่อไหร่หนอ ฟ้าจะเปิดทางส่องแสงสว่างให้เราเดินต่อไปได้ สุคนธ์ ชัยอารีย์ สืบจากข่าวรายงาน